แต่มันแตกแบบน่าเกลียดเหมือนบอยไหม เห็นไหม มันแตกไหม
พัฒนาด้วยครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage365 อีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้เอ็ดจะมาพูดถึงอะไรกันเพื่อนๆ จะมาพูดถึงกระเป๋าแบรนด์หนึ่งนะครับ ที่เป็นแบรนด์ที่เอ็ดภูมิใจมาก เพราะว่ามันเป็นแบรนด์ของคนไทยนะครับ ก็คือกระเป๋า Boyy นะฮะ คือชอบมาก ที่จะทำวิดีโอนี้มา เพราะว่า จริงๆคิดนานนะว่าควรทำไม่ควรทำแต่ควรทำเพราะว่า ขอเล่าก่อนว่าประวัติคร่าวๆของแบรนด์ Boyy นะครับ ก็คือ ก่อตั้งโดย2คนนะครับ ก็คือเป็นสามีภรรยากันคุณพี่บอยนะครับวรรณสิริคงมั่นแล้วก็คุณเจสดอเฟ่นะครับ เป็น ไทย Canadian couple นะครับ เอ็ดเคยฟังประวัติของพี่เขาแล้วรู้สึกว่าพี่เขาแบบ inspire มากเป็นผู้หญิงเก่ง แล้วก็เป็นผู้หญิงเท่ชอบสไตล์คือชอบมาก ที่จะบอกว่าตอนแรกที่ซื้อ Boyy อ่ะ จริงๆก็ชอบกระเป๋าว่าเห็นมานานแล้วเนาะแต่ว่าที่เข้ามาแล้วแบบไปซื้อจริงๆ เพราะว่า ไปฟังวิดีโอแบบ รู้สึกว่าตอนนั้นจะเป็น The Standard Channel มั้งแล้วแบบคือต้องไปซื้อจริงๆอ่ะพอฟังวิดีโอนี้เสร็จแล้วแบบคือชอบ attitude ของผู้หญิงที่ชื่อบอยเนี่ยมาก คือเอ็ดชอบมากแล้วเอ็ดก็รู้สึกว่ามันเป็น pride ของประเทศไทยที่แบบว่า เราแบบเดินไป Selfridges เดินไปเอ็ดอยู่เยอรมันใช่ไหมครับ ไป Boehringer ไป Alter House ไป KaDeWe มันมีแบรนด์อย่างเงี้ยที่ตั้งอยู่ใกล้ๆแบบ Fendi ใกล้ๆ Givenchy ใกล้ๆ Saint Laurent และคือไม่อายเขาเลยแล้วดีไซน์มันค่อนข้างจะ unique แล้วแบบ outstanding มาก แล้วแบบ คือความประทับใจ ในการใช้กระเป๋า Boyy ในเวลาอยู่ต่างประเทศก็คือเวลาอยู่ถือใบเนี้ย สมมุติใบเนี้ยคือเป็นใบที่เอ็ด favor มากใบหนึ่งนะครับ ก็คือรุ่น Devon 28 นะครับ ใช้บ่อยมากใช้เป็น tote bag ใช้เป็นกระเป๋าท่องเที่ยวนะครับ ใช้ที่ไรมีแต่คนทัก แล้วก็มีแต่คนชมบอกว่า what are you wearing ก็คือแบบ it's a Thai designer boy คือเราจะรู้สึกว่า ผมกูยาวมาก เวลาพูดอย่างเงี้ย นมใหญ่มาก สวยปะ อันนี้รุ่น Karl นะครับ28 ของ Boyy เขามี it bag หลายใบมาก จะบอกว่าพี่เขาก่อตั้งแบรนด์ 2006 ก็คืออายุแบรนด์ราวๆ 14 ปี แต่ it bag คือเยอะมาก มีทั้งโรมิโอ มีทั้ง Bobby มีทั้ง Slash มีทั้ง Karl มีทั้ง Devon คือแบบหลายรุ่นมากที่เป็น it bag ของเขา ซึ่งในเวลาเนี้ย ที่เขา launch ออกมาแค่แบบ 14 ปีแค่เนี้ย และกระเป๋า it bag มันกระจายไปทั่วโลกเนี้ย คือคนธรรมดา เอาจริงๆ คนที่เกิดที่มิลาน คนที่เกิดที่นิวยอร์ก คนที่เกิดที่ปารีสอะ หลายคนยังทำไม่ได้ขนาดพี่เขาอะ แต่ มันมีข้อเสียนะ คือแบรนด์เนี้ย คือเอชชอบทุกอย่างเลย ดีไซน์นี่คือ unique มาก ถือไปไหนมีแต่คนทัก และเอชภูมิใจมาก เพราะมันเป็นแบรนด์ไทย ฮาร์ดแวร์คือดีหมด แต่หนังห่วยมาก คือจะบอกว่าราคานะ ที่เยอรมันนะครับ หรือที่ยุโรปเนี่ย อย่าง Bobby อย่างเงี้ย ขายอยู่ประมาณ 1,000 นิดๆ 1,200 1,300 ยูโร อาจจะมี discount บ้างก็คือ 1,000 ก็ประมาณ 40,000 กว่าบาทเนาะ เอาจริงๆนะ เทียบราคาของ Boyy อย่างเงี้ย เทียบเท่ากับแซงเลอรอง เทียบเท่ากับ แบรนด์ที่เป็นแบรนด์ high-end อะหลายใบมาก เทียบเท่ากับกุชชี่เทียบเท่ากับจีวองชี่ คือ พูดถึง price range นะครับ แต่คุณภาพอะไม่ได้เลยอะห่วยมาก อันนี้คือแบบ เอ็ดไม่อยากพูดแหละ จะยังไงดีอะจะพูดให้มันสวยเอา คำแนะนำ จากคนที่รักและชื่นชอบในกระเป๋ามากๆแล้วกันนะครับ แล้วแบบว่าอยากให้แบรนด์ไทยอ่ะมันปังและพัฒนาไปจริงๆ คือถือว่าเป็น take it as a constructive criticism แล้วกันนะครับว่า คือ เอสเสียดายมากที่แบบคือทุกอย่างเขาทำ position branding อะไรคือมันดีหมด แล้วมันดูแบบ minimal มันดูแบบ modern มันดูแบบ ไม่รู้ว่ามันดูมีความแบบกลิ่นอายของ Hermes กลิ่นอายของ Celine กลิ่นอายของ หลายแบรนด์ที่แบบ ที่มันเป็น minimalist แล้วแบบมีความลูกเล่นมีอะไรคือมันแบบมันผสมผสานได้ลงตัวมากในเรื่องของดีไซน์แต่คุณภาพมันห่วยมาก เอ็ดพูดเลยว่าอย่างใบเนี้ยเอ็ดใช้มาไม่นานนะครับ Devon อ่ะ เพื่อนๆดู ตรงสังเกตตรงยาแนวนะครับ เคยทำรีวิวมาแล้วล่ะว่ายาแนวมันห่วยมาก แต่ว่า you กระเป๋าใบละ3-4 หมื่นอ่ะ มันควรเป็นอย่างนี้หรือเปล่า you มัน2-3 พันน่ะ ยังไม่เป็นเลยคือแบบ เสียใจอ่ะ คือชอบมากแล้วก็รู้สึกว่าตอนซื้อมาคุณภาพมันดีมากอะครับ ลองดูนะ เพื่อนๆลองดูยาแนวเดี๋ยวให้ดูตรงอย่างกระเป๋าเนี้ย เอสเชื่อว่าเขาดีไซน์ให้มันปรับได้ใช่ไหมครับ
สายเนี่ยเห็นไหมเอสถอดแล้วถอดมาให้ดูเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวจะให้เห็นว่าแบบคุณภาพมันแบบมันแย่มาก
แบบเอสดูดี คือเขา pay attention in detail เนี่ยเห็นไหมครับ เหล็กก็มีสแตมป์เขียน Boyy แล้วคือแบบสายสวยมาก ดีไซน์ก็ดีนะ อย่างใบเนี้ย ดีไซน์มันเป็น hook ที่แบบว่าโอเค กระเป๋าใบเนี้ย มึงไปใช้กับใบอื่นไม่ได้เลย คือปกติถ้าเป็นดีไซเนอร์ของคนอื่นเขาจะทำมาเป็น hook ที่มันแบบไปเกี่ยว สมมติใบนี้อยากไปใช้กับใบนี้ สมมุตินะครับ อยากไปใช้กับใบนี้มันก็จะเกี่ยวได้เนาะแต่อันนี้มันไปใช้กับอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าเขา เข้าใจว่าเขาอาจจะทำอยากให้ใช้กับกระเป๋าของเขาเนาะเป็น hook ของเขาโดยเฉพาะที่เป็น hook อย่างเงี้ยรุ่นใหม่ๆนะครับ แต่รุ่นเก่าๆก็ยังเป็น hook เก่าอยู่ มันก็จะเป็น hook แบบ มันจะเป็น hook ที่แบบเออ you ไปใช้ได้กับ functionality อะครับ ได้กับกระเป๋าใบอื่นอีกเนาะ แต่ว่าดูอันนี้ดิ จริง ๆ มันปรับสายได้นะ แต่ว่าถ้าให้เพื่อนปรับเพื่อนจะปรับไหมอะ ถ้ามันเห็นเป็นรอยแตกขนาดเนี้ย คือแบบ นี่ยังไม่ได้ใช้เลย จะแตกมาจากอะไรอะคือยาแนวห่วยมาก คือแบบ เสียดายมากอะคือดูงานเย็บนะครับ งานเย็บดีมาก แล้วแบบฮาร์ดแวร์เนี่ย เขียนว่า Boyy เห็นไหมครับ คือ pay attention in detail ทุกอย่าง in detail หมด แต่ว่า เนี่ย แตกล่อนออกมาเป็นแบบ มันน่าเกลียดอะคือมันแบบ คือเห็นแล้วแบบ เราเป็นคน OCD ด้วยนะ แล้วแบบเห็นแล้วแบบ มันใช่ไหมอะมันเพิ่งใช้แบบไม่กี่ครั้งเองอะมันแบบ เออ มันแบบอารมณ์เสียว่าแบบ คือตรงเนี้ยควรปรับปรุงเลยนะ ใบเนี้ยดีไซน์มาโคตรดีทำใช้มาเป็น tote bag นะครับ เป็น cabin bag ขึ้นไปมีแต่คนทัก ไอตัวเนี้ยท่านไอตัวเนี้ย ถ้าไม่ชอบแบบหูหิ้วนะครับ ก็ถอดได้ มี hook ข้างในอีก จริง ๆ ถ้าเอาสาย ถ้าเราไม่ชอบสายเนี้ย เอาสายอื่นมาใส่ก็ยังได้ เพราะว่า hook เขาเนี้ยมีให้ แต่ว่าคือ เสียดายอ่ะ คืองานมันดีเห็นงานยงงานเย็บไหมเอ่ยตะขงตะเข็บ คือดีหมดเลยอ่ะ แต่ว่าแบบ อ่ะอ่ะหยุดยาแนวเดี๋ยว เห็นปะอันนี้เพิ่งเห็น แตกอีกแล้วว่า ใบนี้เพิ่งซื้อมาไม่กี่เดือนเองนะ แล้วใช้ไม่กี่ทริปเองคือแบบ โอ้ย โกรธอ่ะ ดูใบนี้นะ ใบนี้เนี่ย คือแบบโกรธมาก เห็นไหมครับ ไม่เคยเห็นคนพูดถึงเห็นด้ามจับปะ เห็นรอยแตกตรงนี้ไหมครับ มันใช่ไหมอะกระเป๋าใบละ30,000นะมันไม่ได้อ่ะ คือทำไมทำแบบ ทำดีกว่านี้ได้ไหมอ่ะ คือแบบเสียดายดีไซน์ คือมันสวยมาก มันควรที่จะอยู่ได้นานมาก คือนี่ใช้แบบ ใช้ไม่นานแล้วมันรู้สึกว่ามันเป็นเขาเรียกไงอ่ะ มันเป็นกระเป๋าที่แบบ กระเป๋า H&M กระเป๋าซาร่ายังไม่เป็นอย่างนี้เลย เอาจริงๆคือแบบ คุณดูดิ คือ element อย่างอื่นนะมันสวย มันแบบ elegant มัน timeless หมดเลย แต่ว่าแบบ เนี่ยเอสเอาไปขายมือสองของเว็บต่างประเทศเนาะเขายังตีกลับเลยอะเพราะว่าแบบ มัน crack ตรงเนี้ยเออแล้วเราก็แบบเพิ่งมาเห็นเออแม่ง crack ทั้งใบเลยแล้วแบบเราจะให้ดูยาแนวที่อื่นเห็นฝาไหมครับ สังเกต ล่อนล่อนหมดล่อนหมด แล้วถ้าใครสังเกตดูดีๆนะครับ ไปซื้อกระเป๋า Boyy มือสองนะ เตือนเพื่อนๆเลยนะครับ ตรง handle อ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ทุกใบเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ย แหกทุกใบคือแบบ คุณภาพไม่ได้คุณภาพห่วยแตกมาก แบรนด์กระเป๋า Boyy นะครับ งานวัสดุกับ แบรนด์ใน position ที่ราคา price range ใกล้ๆกันนะครับว่าโอเคอย่างใบเนี้ย Givenchy ก็1,000กว่ายูโรนะครับ ใช้สมบุกสมบันมากกว่า Boyy ใช้มานานกว่า Boyy เอ็ดใช้มานานมาก ดูงานเย็บนะครับ ดูเห็นไว้ไหม ดูเห็นไหมว่ามีการใช้งาน ไม่มีเลยคือแบบ ซึ่งใบเนี้ยใช้งานโหดมาก แต่ว่าแบบดูคุณภาพ ดูคุณภาพเขาขาย 1,000 กว่ายูโรเนี่ย มันแบบ มันแพง for a reason อะแต่คืออันเนี้ย ไม่ได้ อ่ะดู Balenciaga ใบนี้ก็ซื้อมาเป็นแบบน่าจะ8 ถึง 10 ปีแล้วอะใบเนี้ย ใช้เยอะมาก แล้วดูงานดูหนังมัน crack มันแตกไหมครับ คุณภาพดูงานเย็บ งานยงงานเย็บ ช็อก อ่ะดูอีกแบรนด์หนึ่ง Proenza Schouler อาจจะแพงกว่า Boyy นะ แต่ว่าเอ็ดว่ามันเป็น position ใกล้ๆกันเนาะ อันนี้ก็ใช้ถึกสมบุกสมบันมาก เห็นยาแนวนะครับ ยาแนวเป็นสไตล์เดียวกัน เห็นไหมมันก็มีรอยใช้งาน แต่มันแตกแบบน่าเกลียดเหมือน Boyy ไหม เห็นไหม มันแตกไหม พัฒนาด้วยครับ ขอร้อง เอ็ดมีทั้งหมดในคอลเลคชัน3ใบนะ เป็นอย่างนี้ทุกใบ แล้วแบบว่า คือมันน่าเสียใจมาก คืออยากจะบอกเลยว่าใคร please มี contact กับคุณบอยนะครับ พี่บอยอ่ะ บอกเขาทีว่าแบบเราชอบเขามาก เราชอบแบรนด์ เราชอบดีไซน์เขามาก แล้วแบบเรารู้ว่าเขาทำงานหนักมาก เพื่อแบบให้แบรนด์อ่ะ มันเป็นความภูมิใจของคนไทยอ่ะ คือแบบเรารู้สึกไปไหนแล้วแบบ ไปเที่ยวไปอะไรเงี้ย มีแต่คนชมว่าแบบกระเป๋าเรายี่ห้ออะไร แต่ว่าแบบคุณภาพมันแบบมันห่วยมากอ่ะ คือแบบ ต้องปรับปรุงอ่ะ เออ คือแบบ ก็เข้าใจนะว่า base มันอยู่ในเมืองไทยเนาะ แต่ว่าวัสดุอะไรอย่างเงี้ย คือฝีมือช่างฝีมือไทยเอ็ดว่าไม่น่าจะเป็นรองที่ใดในโลกนี้นะ แต่ว่าแบบ เอ็ดว่าตัวไอ้ตรงยาแนวเนี่ยมันเกี่ยวกับวัสดุหรือเปล่า ต้องซอสหาสิ่งของที่มันดีกว่านี้ ถ้าอยากจะให้แบรนด์เป็นแบบ luxury bag อะอันนี้มันคุณภาพมันไม่ luxury อะเพราะ luxury ของเอ็ดอะคือ craftsmanship นะครับ คือแบบ เออ คือคุณภาพอะมันจะอยู่ในความ luxury ของกระเป๋าด้วยอะแต่อันนี้คือมัน เสียดายแทนอะคือแบบใครมี contact พี่เขานะครับ ช่วยบอกเขาทีว่า เออเรารักแบรนด์นี้มากเลย แล้วเราอยากเห็นแบรนด์เนี้ย ไปไกลกว่านี้แต่ว่ามันน่าเสียดายตรงคุณภาพของกระเป๋าว่ามันยังไม่ได้นะครับ ยังไงก็ ถ้าใครจะซื้อกระเป๋า Boyy มือสอง จุดที่เอ็ดบอกก็เอาไปดูเป็นวิทยาทานนะครับ ว่าขอคนที่ขายว่า ให้ถ่ายรูปมาชัดๆว่าตรงนี้มันแตกหรือเปล่า แต่ว่ามั่นใจเลยว่าถ้าซื้อไปใช้แป๊บเดียวไม่กี่ครั้งก็เป็นเนาะขนาดใบเนี่ยใบรุ่น Devon อย่างเงี้ยเอ็ดไม่ค่อยได้ใช้บ่อยยังเป็นเลยนะซึ่งน่าเสียดายมากคือเอ็ดชอบกระเป๋าใบนี้มากเอ็ดเคยพูดไปแล้วตอนที่รีกระเป๋าใบนี้ว่า ในคอลเลกชันที่เอ็ดมีกระเป๋า designer bag เนี้ยเป็น 10 ใบ Air มง Hermes High End เอ็ดมีเกือบทุกแบรนด์นะครับ อันเนี้ยเป็นหนึ่งในใบที่เอ็ดชอบที่สุดแต่มันน่าเสียดายที่คุณภาพ
ภาพมันห่วยอ่ะเออ
ก็ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้แล้วก็ได้รับความบันเทิงไม่มากก็น้อยนะครับ ติดตามช่อง Eddy Voyage365 ได้ครับ สวัสดีครับ บาย